สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะ มื้อนี้ทองดำกะสิพาท่านผู้ชมไปชมเส้นทางด่วนแห่งแรกแห่งทำอิฐของลาวเฮาเลยเนาะ ซึ่งเพิ่นเปิดนำใช้มาเมื่อวันที่2ธันวาที่ผ่านมานี่เองเนาะ เปิดนำใช้เฉลิมฉลองวันชาติที่2ธันวา เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางด่วนลาวจีนเนาะ จุดเริ่มต้นก็สิอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เมืองนาทรายทองเนาะ เมืองนาทรายทองนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ่อแตนเนาะ แขวงไชยบุรี ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของลาว มีระยะทางยาวทั้งเบิดก็ 440 กิโลเมตรเนาะ ใช้มาตรฐานของจีนเป็นผู้สร้างเนาะ เป็นบริษัทก่อสร้างของจีนเนาะ ร่วมกับรัฐบาลลาวของเฮา การสร้างของเพิ่นก็แบ่งออกเป็น 4 ระยะเนาะ ก็ระยะที่1ก็คือสำเร็จไปแล้ว ก็คือระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ไปหาวังเวียงเนาะ การระยะนี้ก็สิมีระยะทางยาวประมาณ 110 กิโลเมตรเนาะ แล้วก็สามารถใช้ความไวได้อยู่ประมาณ 80 หา 100 กิโลเมตรเนาะต่อชั่วโมง แล้วก็เส้นทางเพิ่นก็เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 30 เดือน 12 ปี 2018 เป็นต้นมาเนาะ จนฮอดปัจจุบันเนาะ หากก็เปิดนำใช้เมื่อวันที่2ธันวาที่ผ่านมานี่เองเนาะ เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติของลาวเฮาเนาะ ครบรอบ 45 ปี แล้วก็สิเฮ็ดให้การเดินทางของเฮาสะดวกสบายหลายขึ้นเนาะ บ่ว่าสิไปเที่ยวหรือสิไปธุระอันใดก็สามารถนำใช้เส้นทางนี้ได้เนาะ ก็สะดวกสบาย ไปวังเวียงก็สามารถไปกลับได้แล้ว ก็การเดินทางก็สิสะดวกสบายขึ้น เพราะว่าอันปกติเนาะ เราเดินทางจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงสิก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะ หลังจากนี้ก็สิเดินทาง พຽงแต่ 1 ชั่วโมงก็สิฮอดเนาะ เราก็สามารถไปลิ้นไปเที่ยวไปกลับได้เลยเนาะ สะดวกสบายหลาย แล้วก็เส้นทางของเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นทางสองเลนเนาะ ไปกลับ เส้นทางสองเลน ไปสองมาสองจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็คือเปิดใช้แล้ว อย่างเป็นทางการเนาะ เปิดเมื่อวันที่2ธันวาที่ผ่านมานี่เอง ก็สะดวกสบาย ผู้ใดสิไปเที่ยววังเวียงจั่งซี้เนาะ ก็สามารถไปกลับได้ แล้วก็มาตรฐานการสร้างทางของเพิ่นก็คือใช้บริษัทจีนเนาะ แล้วก็ร่วมกับรัฐบาลลาวของเราเนาะ ที่สร้างทางมาเนาะ ก็ประมาณ 2-3 ปี อันนี้ก็ฮอดวังเวียงเนาะ บรรยากาศก็ดีสดชื่น ถ้าผู้ใดได้ไปได้มาเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ มาแว่ หรือว่าประเทศลาวเราเปิดอันประเทศแล้วเนาะ เราก็สามารถไปเที่ยวได้ ตอนนี้ก็ยังปิดประเทศอยู่ ก็เที่ยวภายในประเทศไปก่อน สำหรับคนที่อยู่นอกประเทศก็รอท่าไปก่อนเนาะ รอท่าให้ด่านเปิดบ่ เปิดประเทศ พยาธิโควิดนี่มันหมดไปแล้วเนาะ เราก็จึงสิได้มีโอกาสเนาะ ไปเที่ยวชมวังเวียง หรือไปเที่ยวชมประเทศลาวของเราเนาะ ธรรมชาติสวยงามเนาะ อันนี้ก็คือสามารถไปกลับได้ สะดวกสบายเนาะ ทองดำก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสั้นๆเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ สำหรับการเปิดใช้ทางด่วนของลาวเฮาเนาะ การเก็บค่าทางด่วนก็สิประมาณ 62,000 กีบเนาะ ถ้าทองดำจำบ่ผิดเนาะ หรือว่าถ้าข้อมูลอันใดที่ทองดำเว้าไปผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ มื้อนี้ก็เอามาเป็นคลิปสั้นๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย